สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรักษิกานต์ มะลิงาม ชื่อเล่นทับทิมค่ะ หนูเป็นลูกของคุณพ่อวิชัยมะลิงาม และคุณแม่สมพรมะลิงาม คุณพ่อและคุณแม่ของหนูเป็นเกษตรกร ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ หนูมีพี่น้องทั้งหมดสามคน หนูเป็นบุตรคนที่สามค่ะ ปัจจุบันครอบครัวของหนูอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่ที่หนึ่ง บ้านกระโพ ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ครอบครัวของหนูมีฐานะปานกลาง ใช้ชีวิตเรียบง่าย ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีค่ะ
หนูเท่าแม่เท่าไม่ให้จริงเล่นยมเด้อ
เออเรียนเก่งๆเด้อนางตั้งใจเรียนเด้อ
ค่ะ
เรียนเก่งๆเด้อนี่เด้อ
อภออเมะไม่ให้จริงเล่นยมเด้อ
จ้า
สวัสดี
เออกันงาทับทิมเออตั้งใจเรียนด้วยกันงาเออให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
จ้าเดินทางปลอดภัยหรือขับรถที่รถออ
ค่ะ
หนูกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเจ็ด แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ ผลการเรียนเฉลี่ยสะสม สามจุดเจ็ดแปด ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทุกคนอย่าลืมล้างมือให้สะอาด สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะ พระศรีศากยะจอมพระ เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนของหนู เป็นที่เคารพศรัทธาของพวกเราชาวเทาชมพูทุกคนค่ะ ในทุกๆเช้า เมื่อมาถึงโรงเรียน หนูจะใช้เวลาในการฝึกซ้อมมารยาทไทย เตรียมตัวเป็นตัวแทนของโรงเรียน เพื่อเข้าร่วมประกวดมารยาทไทย และเป็นวิทยากรช่วยคุณครู ในการฝึกซ้อมนักเรียนในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น การแข่งขันการประกวดมารยาทไทย พิธีไหว้ครู วันพ่อแห่งชาติ และวันแม่แห่งชาติค่ะ หนูก็เหมือนกับเด็กนักเรียนทั่วๆไป ที่ต้องร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงในทุกๆเช้า และหนูก็ทำกิจกรรมทุกอย่างด้วยความตั้งใจ
Good morning, students. How are you? Okay, thank you. Sit down, please. What do you want to be in future?
I want to be a doctor.
Thank you very much. Sit down. What do you do in the holiday? Okay. Now I will ask one question to, okay, you. What do you do in your holidays?
I do my housework and then I make a ring from elephant fur in a souvenir. After that, I am a tour guide who show the foreigner around the elephant village. This is my hometown, the Elephant World Surin. The three main landscapes are Bricks Tower, Elephant Stadium, and Elephant Museum. Thank you very much.
Okay, thank you very much.
นอกจากนี้ หนูยังมีความชอบในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ รวมถึงการคิดค้นทดลองนวัตกรรมใหม่ๆ ในอนาคต หนูอยากประกอบอาชีพนักวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ เพราะเป็นอาชีพที่ได้ใช้ความรู้และความสามารถที่หนูถนัด และยังเป็นอาชีพที่สามารถช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน และประเทศของเราได้ค่ะ ในช่วงเย็นก่อนเลิกเรียน กิจกรรมที่ทำเป็นประจำ คือ การเล่นกีฬาค่ะ และกีฬาที่หนูชื่นชอบนั่นก็คือ เซปักตะกร้อ จากความชอบทำให้หนูตั้งใจฝึกฝน จนได้เป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อของโรงเรียน และเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในรายการต่างๆ และยังได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนนักกีฬาวิ่งคบเพลิง ในการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ ไอยราเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นี่คือกิจกรรมหลังเลิกเรียนของหนูค่ะ เวลาว่างหลังเลิกเรียน หนูจะช่วยคุณพ่ออาบน้ำให้ช้าง ครอบครัวของหนูมีช้างสองเชือก คือ พลายชาลี และพลายคำแก้ว ทั้งสองเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวของหนู เรามีความผูกพันกันมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ ครอบครัวของหนูยังปลูกฝังให้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกพืชผักไว้บริโภคในครัวเรือน และแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านค่ะ หนูและสมาชิกในครอบครัว มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ แต่ทุกคนก็ไม่ลืมที่จะแบ่งเวลามาใช้ร่วมกัน ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นในครอบครัว หนูรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้อยู่กับครอบครัว เมื่อขอความคิดเห็นและปรึกษาเรื่องต่างๆกับคนในครอบครัว ก็จะได้รับคำตอบและข้อเสนอแนะที่ดีเสมอมา หนูรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นลูกของคุณพ่อและคุณแม่ค่ะ และความภาคภูมิใจสูงสุดของครอบครัวหนูก็คือ การที่บรรพบุรุษของหนูได้ถวายช้าง เพื่อเป็นช้างทรงเลี้ยงในพระราชวังค่ะ และการถวายช้างในครั้งนั้น ทำให้ครอบครัวของหนูได้รับขันและปืนพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ถือเป็นขวัญและกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ต่อวงตระกูลของหนู และพวกเราคนเลี้ยงช้างค่ะ กิจกรรมและผลงานดีเด่น ผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่อง การหาปริมาณสารประกอบฟีนอลิกรวม และฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระในมันเลือด เพื่อแปรรูปเป็นเม็ดไข่มุกเพื่อสุขภาพ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับภูมิภาค การแข่งขันโครงงานนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จัดโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับเด็กและเยาวชน สาขาเคมี เก้า คนจากทั่วประเทศ จัดโดยงานส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนที่มีศักยภาพสูง ฝ่ายพัฒนาบุคลากรวิจัย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่อง การพัฒนาผลิตภัณฑ์แผ่นฝ้ากันความร้อนจากเส้นใยมูลช้าง ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์ทั่วไป การประกวดโครงงานนักเรียนมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับจังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททั่วไป เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และสิรินธรวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลชมเชย โครงงานวิทยาศาสตร์ทั่วไป การประกวดโครงงานนักเรียนมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดโครงงานดีเด่น สเต็มศึกษา รอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนเบญจมมหาราช จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมโครงงาน เป็นกิจกรรมที่ทำให้หนูรู้จักการทำงานอย่างมีระบบ มีการวางแผนและดำเนินงานตามขั้นตอน มีการตรวจสอบและประเมินผลการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ รู้จักการทำงานเป็นทีม มีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ได้แสดงออกถึงความคิดเห็น รวมถึงรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทีม รู้จักนำวัตถุดิบที่มีในชุมชนมาแปรรูปและสร้างมูลค่า เห็นคุณค่าและตระหนักถึงการเพิ่มมูลค่าของสิ่งของที่มีในชุมชน ได้แก่ การนำมันเลือดมาแปรรูปเป็นเม็ดไข่มุกเพื่อสุขภาพ การนำมูลช้างมาทำเป็นแผ่นฝ้ากันความร้อน และนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าเผยแพร่สู่ชุมชน เพื่อต่อยอดเป็นอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ กิจกรรมที่สอง มัคคุเทศก์อาสา ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุรินทร์ ในการเป็นมัคคุเทศก์อาสาประจำศูนย์คชศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ได้รับเกียรติบัตรจากสถานีวิทยุกระจายเสียง อสมท จังหวัดสุรินทร์ ในการประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยว หมู่บ้านช้าง บ้านตากลาง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ และหนูยังมีส่วนในการเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนผ่านการแสดงชุด ระบำไอยราจอมพระ ซึ่งออกแบบท่ารำโดย คุณครูวารุณีทองศรี ครูโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ ซึ่งท่าทางการร่ายรำแสดงถึงอากัปกิริยาอาการต่างๆของช้าง กิจกรรมมัคคุเทศก์อาสา เป็นกิจกรรมที่หนูได้เข้าไปมีส่วนช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในชุมชน ทำให้หมู่บ้านช้างเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากขึ้น เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ ทำให้วิถีชีวิตคนเลี้ยงช้าง ช้างเลี้ยงคน ยังคงอยู่คู่กับชุมชนสืบไป และเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก กิจกรรมที่สาม มารยาทไทย เข้าร่วมการประกวดมารยาทไทย ในโครงการ ธนชาติริเริ่มเติมเต็มเอกลักษณ์ไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และครั้งที่ สี่สิบแปด ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดมารยาทไทย ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดมารยาทไทย ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติและสิรินธรวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติและสิรินธรวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากประสบการณ์การประกวดมารยาทไทย ทำให้หนูได้รับคัดเลือกเป็นวิทยากรอบรมมารยาทไทยของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ กิจกรรมมารยาทไทยทำให้หนูเป็นผู้นำ กล้าแสดงออก มีความอดทน ตระหนักถึงการแสดงออกของมารยาทที่ดีงามและถูกต้อง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นได้ หนูมีความรัก ศรัทธา เทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และหนูยังได้สมัครเข้าร่วมเป็นนักเรียนจิตอาสาพระราชทาน และยังได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนได้จัดขึ้นอีกด้วยค่ะ จากกิจกรรมต่างๆที่หนูได้ทำ ส่งผลให้หนูเป็นคนที่มีความรู้ ความคิด ความประพฤติที่ดี และเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติ ดังความตอนหนึ่ง ในพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ความว่า การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันในทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด